พ่อแม่ลูกเป็นคนจีนอพยพมาจากจีนแผ่นดินใหญ่ได้มาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดยะลาจังหวัดดี่วกัุบสระมังเลยเนี่ยแล้วก็อาชีพทำสวนยางพาราลูกมีพี่น้องทั้งหมดเจดคนเป็นชายห้าคนหญิงสองคนลูกเป็นคนที่สี ตระกูลของลูกไม่นิยมทําบุญกับพระพุทธศาสนาแต่นิยมกินเจไหว้เจ้าทํากันมาตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่พี่ชายพี่สาวน้องชายแม้กระทั่งครอบครัวของลูกเองด้วยลูกจะเล่าถึงการเสียชีวิตของบุคคลในครอบครัวดังต่อไปนี้พี่ชายคนโตของลูกเกิดที่ประเทศจีน ได้ติดตามพ่อแม่มาอยู่เมืองไทยแล้วก็ได้แต่งงานกับหญิงคนจีนสัญชาติไทยมีลูกด้ยวยกันหคนแต่พี่ชายก็ต้องมาเสียชีวิตลงโดยยุเพียง31ปีจากอุบัติเหตุขี่จักรยานชนขอนไม้แล้วก็ล้มลงขณะนั้นมีอาการเพียงถลอกนิดหน่อยแต่พ่อวันรุ่งขึ้นตื่นขึ้นมาก็เกิดอาการ ปวดท้องอย่างรุนแรงญาติจึงรีบนำส่งโรงพยาบาลหมอบอกว่าเลือดไปขั่งที่บริเวณท้องน้อยไม่สามารถช่วยชีวิตไม่ได้พี่คนที่สองของลูกเป็นผู้หญิงเริ่มแรกก็มีเนื้อง,งอกเป็นก้อนอยู่ข้างคอและก็ในลำคอมีอาการเจ็บหมอลงความเห็นว่าเป็นมะเร็งให้ผ่าตัด แต่เพื่อนเนพี่สาบอกว่าอย่าผ่าเลยถ้าผ่าแล้วมันจะทำให้ลามไปมากกว่าเดิมพี่สาจึงไม่ผ่าแต่รักษาโดยการไปหาหมอน,นวดแผนโบราณทำการนวดนวดมาเรื่อยๆอาการเจ็บก็ดีขึ้นบ้างแต่ก็ไม่หายจะเวลาผ่านไปสองปีอาการก็เริ่มสุดหนัก และมีอาการไอผสมเข้ามาด้วยจะไม่สามารถรักษาได้จึงเสียชีวิตลงแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นมะเร็งลำคอลามลงมาถึงปอดกรรวมายุได้หกสิบปีพี่คนที่สามลูกเป็นผู้ชายชอบดื่มสุรามมากดื่มตั้งแต่ยังนมนมจนตลอดชีวิต และกับแกล้มที่พี่ชายคนนี้โปรดปามากก็คือสุนัขพี่ชายข่าสุนัขมาทำเป็นกับแกล้มเห็นสุนัขที่ไล่น้ำลาลยสอทุกทีสุนัขที่ถูกพี่ชายข่านั้นนับไปทวนบางครั้งไม่มีสุนักก็ข่าแมวมาทำกับแกล้มแทน เพราะฉะนั้นทําให้พี่ชายมีสัญลักษณ์ประจำตัวคือไม่ว่าพี่ชายจะเดินไปทางไหนแม้ระยะห่าง50เมตรก็ตามบรรดาสุนัขทั้งหลายไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่รู้จักต่างก็วิ่งหนีก็มีวิ่งเข้ามาก็มีวิ่งเข้ามาทำไมจ๊ะเห่าหอนและกัด เป็นอย่างนี้ตลอดมาจนไปที่รู้จักของคนในเราแวกนั้นว่าถ้าเสียงหมาเห่าหอนแบบนี้จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจาก <คน S 1> พี่ชายคนนี้แต่เขาก็เคยโดน <c oughs> โดนสุนัขก,กัดหลายครั้งแต่ก็ไม่กลัวบอกว่ามียารักษาเวลาพี่ชายเมาจะชอบอารวาสรุนแรง จนลูกเมียอยู่ไม่ได้และก็ชอบปรีดไถเงินคนนั้นคนนี้แม้กระทั่งน้องสะพ้ายก็ไม่เว้นจึงไม่มีใครเข้ามายุ่งเกี่ยวด้วยแต่เวลาไม่เมาก็จะเรียบร้อยไม่มีเรื่องกับใครเห็นไหมนี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอย่างนี้แหละพอเมาก็จะเปลี่ยนไปเป็นคนละคนนี่เครื่องดื่มแอลกอฮอล์เป็นอย่างนี้แหละ พี่ชายดื่มเหล้ามากจนป่วยเป็นน้ำท่วมปอดเดี๋ยวเราฟังต่อนะหมอห้ามกันไม่ฟังหนึ่งปีก่อนเสียชีวิตพี่ชายผอมมากจนไม่มีแรงเดินไม่ไหน <c oughs> กินข้าวไม่ได้เลยแต่กินเหล้าได้ระยะยหนึ่งเดือนก่อนเสียชีวิตมีการปวดท้องทรมานมากญาตินำส่งโรงพยาบาลกรหนีกลับบ้าน มานอนป่วยอยู่ที่บ้านแม้ป่วยก็ยังกินเหล้าดิ้นทุรนทุลายด้วยความเจ็บปวดทรมานมีเสียงร้องเหมือนเหมือนสุน,นัขแต่ก็ไม่มีใครสนใจไปดูแลได้แต่ฟังเสียงเป็นเวลาประมาณสองอาทิตย์ฟังจนกระทั่งเสียงนั้น เงียบหายไปชาวบ้านจึงพากันมาดูก็ <c oughs> พบว่า <c oughs> ตายแล้วในสภาพศพที่นอนคว่ำหน้าอยู่มรอายุได้ประมาณห้สบแปี <c oughs> นี่ตัวลูกเอง <c oughs> พอเกิดมา <c oughs> ก็มีหมอดู <c oughs> บอกกับคุณพ่อคุณแม่ว่า <c oughs> ถ้าเลี้ยงลูกคนนี้ไว้จะทำให้พ่อแม่ <c oughs> อายุสั้น เพราะอาแบ,บมือเส้นลายมือของลูกอ่าดูซะเหมือนไหมมีเส้นผ่ากลางฝ่ามือที่เรียกว่าลายมือขาดอใครลายมือขาดบ้าง<ป>ลูกจึงถูกยกให้กับญาติฝ่ายแม่เป็นคนเลี้ยงจนโตเมื่อโตเป็นสาวก็เด้แต่งงานกับสาม,มีซึ่งมีอายุมากกว่าตัวลูกประมาณสิบกว่าปีสามีของลูกมีภรรยายอยู่สองคนแล้วแต่เราทั้งสามก็สามารถอยู่ร่วมกันได้ เขาซิงเกิลไมยได้แม้บางครั้งจะทะเลาะกันบ้างแต่ก็สามารถตกลงกันได้ตัวลูกมีลูกกับสามีทั้งหมดเจ็ดคนต่อมาดวงตาข้างหนึ่งลูกก็มองไม่ค่อยเห็นตอนแรกคิดว่าเป็นตาแดง จึงใช้ยาหยอดตาเพียงเล็กน้อยคิดว่าเป็นอะไรมากจึงไม่ได้รักษาจริงๆจังไม่นานตาข้างนั้นก็มองอะไรไม่ค่อยเห็นอีกเลยต่อจากนั้นลูกก็ต้องมาสูญเสียลูกทั้งสมคนโดยอุบัติเหตุทั้งๆที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มสาวเริ่มจากลูกสาวคนที่7คนเล็กขนาดยุดอายุี่ิบสองปีมาปีสี่สวันหนึ่งลูกสาวได้ซ้อนทาจักรยานตลาด ขณะที่กําลังเลี้ยวรถก็ได้มีรถกระบะวิ่งมาชนอย่างแรงเป็นเหตุให้ลูกสาวลูกคอหักตายขาที่หนึ่งปีถัดมาปี44ลูกชายคนที่ห้ายวยยีปีได้ไปเที่ยวที่จังหวัดโคราชบ้านเองนี่แหละมันเกิดเหตุลูกชายคนนี้ได้ชวนเพื่อนๆไปเล่นฟุตบอลอยู่ในวัดแห่งหนึ่งในจังหวัด <c oughs> อยู่ในจังหวัดนั้นไปเล่นในวัดขณะที่กําลังเล่นฟุตบอลอยู่นั้น มีภิกษุรูปหนึ่งมาขอให้ไปช่วยตัดกิ่งไม้ในวัดให้ลูกชายแล้วเพื่อนเพื่อนจะพากไปตัดให้ด้ยวยความเต็มใจ <c oughs> ดูคนจะหมดอายุนะขณะที่ลูกชายได้ยืนรออยู่ใต้ต้นไม้นะ <c oughs> ก็มี <c oughs> กิ่งไม้ขนาดใหญ่ล่วงลงมาใส่ร่างลูกชายอย่างแรงทำให้ลูกชายเสียชีวิตทันทีส <c oughs> ปีตมาปีส8มีนาคม ลูกชายคนที่สีได้นั่งซ้อนท้ายจักรยานยนต์โดยมีเพื่อนเป็นคนขับขณะนั้นเป็นเวลาประมาณสามทุ่มได้มีรถกระบะพุ่งเข้าชนอย่างแรงจนเป็นเหตุให้ลูกชายเสียชีวิตทันทีคำถามกรรมใดทำให้พี่ชายคนโตของลูกเสียชีวิตจากการขี่จักรยานไปชนต้นไม้ ทำไมจึงไม่เสียชีวิตทันทีมาเสียวลลุงขึ้นพี่ชายตายแล้วไปไหนคะจาได้ไหมที่ปวดท้องอย่างแรงเลยกำไดท้ายพี่สาวคนที่สองลูกตายด้วยโรคมะเร็งลําคอรามลงมาที่ปอดพี่สาวตายแล้วไปไหนมีอะไรฝากบอกมาถึงญาติติหรืมมอไม่คะกรมที่พี่ชายคนที่สามฆ่าสุนัขมามากมายเพื่อจำเป็นกับกแกล้ม รวมทั้งกรรมที่ดื่มสุราเป็นอาจินลามาก็ชอบอ,อรวาตและยังรีดไถเงินคนนี้คนนั้นกรรมเหล่านี้จะส่งันนิพพิชายเป็นอย่างไรคะก่อนตายพิชายมีกตินิมิตเป็นอย่างไรนี่เราคงสันนิษฐานกันได้ตายแล้วไปไหนมีอะไรฝากบอกไปถึงยัดๆ <c oughs> หรือไม่สันนิษฐานเป็นนะจ๊ะ ทำไมเวลาพิชัยกุที่สามเดินไปไหนจึงมีสุนัขตามเห่าตามกัดตลอดเป็นเพราะอะไรคะการที่ลูกเป็นเส้นลายมือเป็นเส้นผ่าที่กลางฝ่ามือเป็นเหตุให้พ่อแม่อายุสั้นจริงหรือไม่คะกำไรมีสาเหตุเพียงเท่านี้ทําให้ลูกต้องถูกพ่อแม่ยกให้คนอื่นไปเลี้ยงเพราะลายมือขาดจึงยกโลกให้คนอื่นไปเลี้ยงคุณพ่อลูกปกติชอบทานเหล้า แต่เป็นแบบจิบจิบชนิดไม่ถึงเมานะวันที่เสียชีวิตท่านยังจิบเหล้าอยู่เลย <c oughs> จิบเสร็จก็หลับไปบนเก้าอี้แล้วก็เสียชีวิตไปเฉยๆเราเรียนเคสตาดี้มาเราคงสันนิษฐานกันได้ว่าควรจะเป็นยังไงส่วงคุณแม่เสียชีวิตด้วยโรคชราคุณพ่อแม่ตายแล้วไปไหนคะ มีอะไรอยากฝากบอกมาถึงบ้างคะกรรมใดทำให้ลูกต้องเป็นภรรยานน้อยและมีสามีที่มีอายุมากกว่าหลายปีลูกทำกรรมใดมาจึงทำให้ตาข้างหนึ่งมองไม่ค่อยเห็นลูกชายคนที่สี่ลูกชายคนที่ห้า 5, และลูกสาวคนเล็กเขาทั้งสามทำกรรมใดมาคะจึงตั้งมาตายด้วยอุบัติเหตุดังที่กล่าวมาแล้วตายแล้วเป็นไหนมีสภาพเป็นอย่างไรมีก็ข้อความใดฝากมาถึงแม่ของเขาบ้าง ตัวลูกเคยเกี่ยวข้องมายางไรกับลูกลูกทั้งสามคะบุญที่ลูกทั้งสามคนกินเจไหวเจ้าตอนมีชีวิตอยู่นั้นส่งบุญให้พวกเขาอย่างไรบ้างไหมคะและบุญที่ลูกได้สร้างพระธรรมการจำตัวจารึกชื่อลูกชายคนโตอุทิศไปให้นั้นเขาได้รับหรือไม่น้องชายคนที่ห่างลูกซึ่งเป็นพ่อของหลานชายคนที่ชวนลูกเข้าวัด เขาชอบเล่นไพ่มากไม่รับผิชอบครอบครัวแต่เขามักจะมีโชคลาภทางด้านลอตเตอรี่เคยถูกรางวัลที่สองทั้งๆที่ลอตเตอรี่ใบนั้นเหลือเป็นใบสุดท้ายคนขายจึงนํามาขายให้ทําไมน้องชายถึงมักมีโชคลาภทางด้านการพนันทําอย่างไรจึงจะทําให้เลิกเล่นการพนันได้คะเจ๊งมาเลยก็เลิกนู่นนื้อ ล้านชางลูกจะเป็นอุบาสกอยู่ที่วัดได้เคยออกบบทตามพระราชาหรือไม่สงสัยแลวดิถึงไม่เกี่ยวก็ขอเอียวด้วยทำหน้าที่อะไรในกองทัพธรรมทำไมจึงได้เกิดในตระกูลที่นิยมการกินเจไหวเจา้าและไม่มีใครสนับสนุนในการมาอยู่วัดสร้างบารมีเลยไม่ว่าจะเป็นญาติญาติหรือเพื่อนๆน,นที่เรียนมาด้วยกัน หลับตาฝันเป็นตุเป็นตะเตือนขึ้นมาข้าวหนึ่งทีแล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารามปรากันนะจ๊ะฟังเป็นนิยายกันเป็นเพลนินพี่ชายของตรงลูกขีย่ยานยไปชนต้นไม้เ <c oughs> นี่ยเวลาวิบากกรรมมันเหมือนกันระเบิดในตัวเนะี่ยระเบิดเวลาในตัวถึงเวลามันตุม่มแล้วมาเสียชีวิตในภายหลังเพระกามปานาติบาเนียดี ได้เคยเป็นนักเรงรับจ้างไปดักทำร้ายจนเขาช้ำในตายเพราะกรรมส่งผลยังทำให้ไปประสบอุบัติเหตุดังกล่าวจนเลือดข้างช้ำในตายจ้าตายแล้วก็ไปเป็นบริวารของพุมธมเทวาในหมู่บ้านของพุมธมเทวาแห่งหนึ่งพี่สาวที่สองตายด้วยโรคมะเร็งลำคอลามหนึ่งปอดเพราะกรรมในอดีตได้เชื่ยคอสัตว ค่าขายและค่ากินเป็นอาหารเป็นประจำมาส่งผลตายแล้วก็วนเวียนอยู่กับครอบครัวพักหนึ่งแล้วก็ไปเ,เกิดใหม่เป็นมนุษย์ในครอบครองชาวบ้านจึงไม่มีข้อความใดฝากมาถึงจ้าพิจารณาที่สามข้าสนักและแมวมามากมายเพื่อทํากับแกล้มและดื่มโซลาเป็นอาจ,จินเวลาเมาก็ชอบอารวาสและอรีดถ่ายเงินคนน,นนั้นคนนี้ ก่อนตายคตินิมิตด,ดำมืดเพราะเห็นบาทสุนัขจำนวนมากมายมาอรมทำร้ายตนตายแล้วก็ไปมหานรกขุมหนึ่งก่อนทันทีแล้วก็จะวนเวียนไปขุมอื่นอนอีกเพราะผิดศีลทุกข้อทั้งห้าข้อเลยผิดหมดเลย เนี่ยผู้ที่ออกกฎแห่งกรรมเนี่ยเขากำหนดเอาไว้เขาบังคับนี่เขาวางผังไว้ในเซตโปรแกรมไว้บังคับให้ฆ่าจะฆ่าด้วยความโลภความโกรธหรือความหลงก็ตามแล้วก็มีวิบากมาลองรับมีภพภูมิมีทันทรมานตามลำดับเซตเป็นโปรแกรมไปเลยเนี่ยเป็นชุดไปเลยาหารกอุธานรกยม,มโลก เลยอาุลกายสเดรจฉานมาเป็นมนุษย์ก็ลาบากอยู่ในสิ่งแวดล้อมอย่างนั้นๆแล้วก็เข้าไปวงจรใหม่อีกอะไรเนี่ยโดยมีวัตถุประสงค์มาน,น่าคิดเหมือนกันทำไมเขาจะต้องทําอย่างนี้เนี่ยไม่ให้มนุษย์มีโอกาสทําหยุดทํานิ่งเพราะถ้าทาหยุดทํานิ่งแล้วก็ใจมันบริสุทธิ์พอบริสุทธิ์ก็หลุดพ้นมันจะเห็นเรื่องราว เห็นไปตามความจริงอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี as as> ้นี้แล้วก็จะหาทางหลุดพ้นก็จะพ้นจากเงื้อมือพยามันตอะนั้นก็จะบังคับไปกำลังโดนนายนิริยบาลแปลงตัวเป็นฝุงสุนัขจำนวนมากที่มีฟันและเขี้ยวเป็นเหล็กแหลมคมเริ่มกัดกินร่างกายฉีกเป็นชิ้นเล็กชินน้อยจนไม่เหลือแล้วก็ตาย และหมานั้นเราก,ก็คลายเศษที่กัดกินออกมาร,รวมเป็นสัตว์นรกใหม่หมุนวนกันไปดังนี้ยังไม่มีจุดจบจนกว่าจะพ้นกรรมจากขุมนี้ซึ่งจะต้องทุกข์ทรมานอีกยาวนานบุญที่อุทิศไปให้ก็จะไปคอยอยู่ที่ยมมนโลกจะไปไม่ถึงมหานรกถ้าทําให้นะจะไปอยู่ตรงนั้นตอนนี้ไม่มีข้อความใดฝากมาถึงเลยจะไม่ค่อยมีใครมีอารมณ์ทําบุญอุทิศไปให้บากกรรมเขาไปเชา้าเมาแล้วขาสติ ได้ทดลองกินหมาจนติดในรสชาติก็เลยทำเป็นนิสัยหายพ้นจากขั้นตอนจากของมหานรกแล้วเมื่อมาถึงขั้นตอนเป็นสัตว์เดรัจฉานก็จะมาเป็นหมาไอ้เข้าข่ากินอีกยาวนาะนจึงกระดูกกองท่วมบุกเขาหรือเท่าขนหมาที่ตัวเองกินเวลาพิจารณาที่สามเดินไปไหนมักจะถูกสุนัขตามเห่าตามกัดตลอดเพราะหมาไม่ได้กลิ่นพวกตัวเองออกมาจากพิชาย ซึ่งมันรู้ได้สัญชาตญาณว่าปีชาคนที่สารกินพวกมันพ่อแม่จะยุดสั้นกันไปเกี่ยวกับเส้นลายมือของลูกเป็นเรื่องกรรส่วนตัวของท่านพ่อแม่ยกลูกให้คนอื่นไปเลี้ยงด้วยสาเหตุเส้นลายมือของลูกก็เป็นภาพในอดีตของลูกเคยเชื่อหมอดูแล้วก็ยกลุ่มตัวเองแม่คนอื่นก็เลี้ยงผลัดกันคุณพ่อ,องลูกชอบจิบเหล้าไม่ถึงเมาเป็นประจำนี่จิบจิบนะ แต่เป็นประจำแม้วันเสียชีวิตตายแล้วเจ้าหน้าที่พาพ่อไปยมโลกแล้วถูกตัดสินให้ถูกกรอกน้ำทองแดงในกรรมสุราส่วนแม่งลูกตายแล้วถูกเจ้าหน้าที่พาไปยมโลกของมหารรรกขุมหนึ่งแล้วกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารแม้ว่าจะไหว้เจาก,กินเจก็ตามก็ไม่พอที่จะช่วยให้พ้นอบายถึงเวลาจริงๆ จาพ่อจะแม่แล้วก็ช่วยไม่ได้กำลังโดนเจ้าหน้าที่เชือดหรือํำแหละร่างกายทุกทรมานมากพ่อแม่ตอนนี้อยากจะพ้นจากกรรมที่ถูกทันทรมานอยู่ในยมโลกแต่ได้ให้ลูกทำบุญทุกบุญแล้วทิศไปให้ท่านบ่อยๆจะได้ค่อยๆได้รับลดหย่อนผ่อนท่ารมานจนกระทั่งพ้นกรรมกรรมการเมจะชุงลูกในอดีตสมัยผู้ชายตามมาส่งผล จึงทำให้มาเป็นภรรยาน้อยแล้วที่มีสามีอายุม,มากเพราะตอนลูกเป็นผู้ชายก็ชอบมี <c oughs> มีเมียเด็กกว่าดวงตาข้างหนึ่งของลูกมองไม่ค่อยเห็นเพราะกรรมในชาติที่เป็นผู้ชายเจ้าชูเคยมีเรื่องและทะเลาะกันในเกิดบันดาลตสะเอาไม้ไปฟาดโดนดวงตาคู่อริบอดกรรมนี้ตามมาส่งผลลูกชายกันที่ 4, ลูกชายกนที่5หละลูกสาวคนเล็ก มีกรรมบานอธิบาตในสังคมเกษตรกรรมมาส่งผลจึงทําให้ประสบอุบัติเหตุตายลูกชายคนที่สี่ลูกชายคนที่ห้า 5, และลูกสาวคนเล็กตายแล้วก็ไปเป็นพุทธเทวาแถวสารเจ้าโดยบุญกรรมที่ชอบไหว้จากกินเจเป็นประจําคือผูกพันตรงนั้นเน่ยจึงทําให้มาอยู่ตรงนี้และไม่มีบุญพิเศษอื่นใดลูกทั้งสามคนมีความสุขสบายดีโดยเป็นบริวารบริวารของหัวหน้าของหัวหน้าที่สารเจ้า ลูกชายคนที่สี่จะดีกว่าอีกสองคนเพราะได้รับบุญสร้างพระไปให้ให้ลูกสมบุญไมเครบทุกคนก็นจะได้มีความสุขเพิ่มขึ้นทุกคน <c oughs> ที่ต้องมาเป็นแม่ลูกกันเพราะมีบุญกรรมก็ไล่เคียงกันน้องชายคนทีห้างลูกมีโชคทางการบันนันเพราะเวลาทําบุญแล้วมักจะบนบานให้มีโชคลาภทางการเสี่ยงโชคเสมอแม้ไม่ได้ทําบุญก็บนบาน ลูกต้องคอยแนะนาให้เห็นโทษกาบัน,นันว่าจะมีอบายเป็นที่ไปแต่ลูกก็ต้องอดทนแล้วก็ต้องใจเย็นล้านชายลูกจะเป็นอุบาสกทิวัตในพุทธันดอนที่ผ่านมาแต่เป็นทหารพระราชาองค์ที่ออกบวชต่อมาก็ได้ออกบวชตามพระราชาปฏิบัติตามได้ดีในระดับเอาตัวรอดกลับดุสิบุรีวงบนพิเศษได้บวชได้ตลอดชีวิตในชาตินั้นแล้วก็ได้ทำน้าที่เผยแผ่ธรรมะ แต่ก็ไม่ได้อธิษฐานล้อมกรอบกำกับไว้จึงทำให้หลุดไปเกิดในครอบครัวไหว้จาก,กินเจและอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่เข้าใจเรื่องการสร้างบารมีดังนั้นอย่าประมาทเราทำบุญแล้วบุญจะส่งผลเองจะต้องอธิษฐานจิตล้อมกรอบไว้ด้วยจึงจะปลอดภัยและได้ตามที่เราปรารถนาจ้า